ระบบต่างๆของร่างกาย กายวิภาคกบ การผ่ากบเพื่อศึกษาอวัยวะภายใน ต้องผ่าจากด้านท้อง โดยจับกบนอนหงายบนถาด ใช้ปากคีบยกหนังหน้าท้องขึ้น แล้วใช้กรรไกรตัดหนังหน้าท้องตามแนวลำตัว จากนั้นสอดปลายกรรไกรลงไปตัดหนังที่ผ่าเป็นรู ให้ผ่าสูงขึ้นไปตามยาว แล้วตัดลงจนสุดลำตัว จะเห็นมัดกล้ามเนื้อหน้าท้องและเส้นกลางหน้าท้องที่เรียกว่า ลีเนีย อัลบา จากนั้นตัดกล้ามเนื้อหน้าท้องให้ขาดเป็นรู โดยการตัดเยื้องเส้นกลางหน้าท้องไปทางด้านใดด้านหนึ่ง เพื่อไม่ให้หลอดเลือดแอนทีเรียแอนโดมิโนเวนที่เกาะติดบริเวณเส้นหน้าท้อง เพราะถ้าขาดเลือดจะไหลบดบังอวัยวะและหลอดเลือดอื่นๆได้ ทำการแยกหลอดเลือดให้แยกออกจากแผ่นกล้ามเนื้อ โดยใช้ปากคีบเลาะ ใช้กรรไกรขนาดใหญ่ตัดกระดูกอกให้ออกจากกัน แล้วใช้กรรไกรตัดกล้ามเนื้อบริเวณที่เปิดไว้ทางด้านซ้ายสุดและขวาสุด คล้ายกับการเปิดหน้าต่าง เมื่อผ่าตัดเสร็จแล้วให้ศึกษาโครงสร้างของอวัยวะแต่ละระบบ โดยเริ่มจากระบบย่อยอาหาร Digestive System ระบบย่อยอาหารในกบเริ่มจาก ปาก กบมีปากกว้าง โดยเมื่ออ้าปากกบจะพบว่าที่ขอบของขากรรไกรบนมีฟันซี่เล็กๆ คล้ายซี่เลื่อย เรียกว่า Maxillary Teeth ถัดเข้าไปข้างในมีฟันอีกสองแถว เรียกว่า Molar Teeth เป็นโครงสร้างที่เฉพาะของกบที่ใช้ในการจับเหยื่อแต่ไม่ได้ใช้บดเคี้ยวอาหาร ส่วนบริเวณหน้าของขากรรไกรล่าง เรียกว่า ลิ้น หรือทัง ติดอยู่ ลิ้นกบมีลักษณะแบน ปลายมีสองแฉก ลิ้นกบจะแตกต่างกับสัตว์อื่นตรงที่โคนลิ้นจะติดอยู่กับขากรรไกรหน้า ปลายลิ้นอยู่ในปาก ดังนั้นกบจะจับแมลง มันจะตวัดลิ้นส่วนปลายลิ้นออกมา ถัดจากปลายลิ้นในช่องปาก จะเห็นเป็นรอยย่นๆ เรียกว่า ช่องอาหาร หรือเรียกว่า กอลเลต เป็นทางเปิดเข้าสู่หลอดอาหาร หลอดอาหาร หรือ อีโซฟากัส เป็นท่อต่อจากปากสู่กระเพาะอาหาร ทำหน้าที่ผลักดันอาหาร กระเพาะอาหาร หรือ สโตมัช มีลักษณะถุงกล้ามเนื้อขนาดใหญ่ คล้ายอักษรตัวเจ วางอยู่ด้านหลังของตับ ทำหน้าที่เก็บอาหารและย่อยอาหาร ตอนปลายกระเพาะติดลำไส้เล็ก ทำหน้าที่เปิดปิดหูรูด หรือเรียกว่า ไพลอริกสฟิงเตอร์ ทำหน้าที่ควบคุมส่งออกอาหารที่ย่อยจากอาหารไปยังลำไส้เล็ก ลำไส้เล็ก Small intestine เป็นท่อทางเดินอาหารที่ยาวมาก ในกบลำไส้เล็กแบ่งออกเป็นสองส่วนคือ ลำไส้เล็กส่วนต้น เรียกว่า ดูโอดีนัม จะมีท่อจากตับนำน้ำดีและน้ำย่อยมาเปิดสู่เข้าบริเวณนี้ และลำไส้เล็กส่วนท้ายเรียกว่า เจจูโนโอเลียม เป็นส่วนที่มีการดูดซึมน้ำและสารอาหารมากที่สุด ถัดจากลำไส้เล็กคือ ลำไส้ใหญ่ หรือ ลาร์จอินเทสทีน เป็นทางเดินอาหารที่ต่อจากเจจูโนโอเลียม มีต่อมสร้างเมือกเพื่อให้อุจจาระเคลื่อนได้สะดวก และลำไส้ใหญ่ไม่มีการย่อยอาหาร ไส้ตรงหรือ เรคตัม อยู่ถัดจากลำไส้ใหญ่ เป็นที่รวมของกากอาหาร มีแบคทีเรียที่ช่วยย่อยกากอาหาร ด้านล่างของปลายไส้ตรงของกบ มีท่อนำปัสสาวะ และท่อนำไข่ในเพศเมีย เรียกว่า โคเอกา รูเปิดของโคเอกา หรือ โคเอกาโอเพนนิ่ง เป็นทางออกของอุจจาระ ปัสสาวะ และเซลล์สืบพันธุ์ นอกจากอวัยวะต่างๆที่กล่าวมาแล้ว ยังมีอวัยวะที่ช่วยในการย่อยอาหารที่พบใกล้เคียงทางท่อเดินอาหารได้แก่ ตับ ถุงน้ำดี และตับอ่อน กบมีตับหรือเรียกว่า ลิเวอร์ ทำหน้าที่สร้างน้ำดี ถูกส่งมาไว้ที่ถุงน้ำดี กอลแบลดเดอร์ ก่อนจะเข้าสู่ดูโอดีนัม เพื่อจะช่วยในการย่อยไขมันทำให้ไขมันแตกตัวเป็นไขมันขนาดเล็ก ตับอ่อนหรือแพนครีอัส ทำหน้าที่สร้างน้ำย่อย หรือเรียกว่า แพนครียติกจูส ส่งไปยังดูโอดีนัมซึ่งอยู่ข้างๆ ระบบหายใจ Respiratory System ระบบหายใจในกบ อากาศจะผ่านเข้ารูจมูกที่เรียกว่า External Nares ผ่านสู่รูที่เข้าไปในปากเรียกว่า Internal Nares จากนั้นอากาศจะผ่านเข้าสู่ปอดทั้งสองข้าง เพื่อแลกเปลี่ยนแก๊สทางช่องลม หรือเรียกว่า Glottis โดยไม่ผ่านท่อลม เนื่องจากกบไม่มีคอจึงไม่มีท่อลม กบมีปอดหรือลังสองข้าง มีลักษณะเป็นถุงหยุ่นๆ มีช่องเล็กๆเหมือนลังบวก ปอดของกบสามารถขยายตัวได้หลายเท่า เช่น เมื่อกบพองตัว ปอดของกบจะขยายเต็มช่องท้อง เนื่องจากกบไม่มีกระบังลมที่กั้นช่องอก กบจะได้รับออกซิเจนจากการหายใจ โดยใช้ปอดประมาณร้อยละหกสิบห้าของออกซิเจนทั้งหมด ระบบขับถ่าย หรือ Excretory System ไต หรือ Kidney เป็นอวัยวะขับถ่ายของกบ ซึ่งทำหน้าที่กำจัดของเสียไนโตรเจนเป็นองค์ประกอบ กบในระยะตัวอ่อนหรือลูกอ๊อดจะขับถ่ายของเสียในรูปของแอมโมเนีย ระยะตัวเต็มวัยจะขับถ่ายออกมาในรูปของยูเรีย ท่อไต ยูเรเทอร์ ขับถ่ายทางนอกร่างกายทางโคเอกา ต่อมหมวกไต อะดรีนัลแกลนด์ ซึ่งเป็นต่อมไร้ท่อ ม้าม หรือ สเปลน ทำหน้าที่ทำลายเซลล์เม็ดเลือดแดงที่หมดอายุแล้ว ระบบสืบพันธุ์ Reproductive System อวัยวะสืบพันธุ์หรือโกเนดทำหน้าที่สร้างเซลล์สืบพันธุ์และฮอร์โมนเพศ เซลล์สืบพันธุ์ในเพศผู้หรืออัณฑะ หรือเทสติส เมื่อถึงฤดูสืบพันธุ์จะเห็นอัณฑะเพศผู้เป็นก้อน สเปิร์มจะออกไปตามท่อไตและออกสู่ภายนอกร่างกาย ทางโคเอกา ระบบไหลเวียนเลือด Circulatory System เริ่มจากหัวใจ ตั้งอยู่ภายในช่องอก มีเยื่อหุ้ม เรียกว่า เพอริคาร์เดียม เมื่อเปิดเยื่อหุ้มเพอริคาร์เดียมจะเห็นหัวใจกบ ซึ่งจะมีทั้งหมด สาม ห้อง ได้แก่ เอเทรียม สอง ห้อง และเวนทริเคิล หนึ่ง ห้อง
I'm not gonna be the one to get high. 매일 잠들기 전에 그리고 또 아침에 쥐고 있는 내 손엔 너 없는 화면인데 느린.